ครับช่างยุทธครับ วันนี้ลูกค้าจากบ้านบึงชลบุรีนะครับ ขายเครื่องมือสองออกนะครับ ช่างยุทธก็เป็นคนติดต่อให้นะครับ ก็ถอดรื้อเรียบร้อยครับ ขึ้นรถกระบะ เดี๋ยวจะนำไปทำความสะอาดแล้วก็บิ้วเครื่องให้ใหม่นะครับ หลังจากที่เราบิ้วเครื่องเสร็จครับนำมาติดตั้งที่ ศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกัน ก็ทดสอบเลื่อยไม้แดงครับ ท่อนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ทดสอบดูว่าเลื่อย ออกมาสวยงามแค่ไหนครับ สภาพเครื่องนี่ 90% ครับ เวลาเราทำความสะอาดเรียบร้อยนี่ แทบจะดูเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ แต่เสียดายครับ เครื่องนี้ บอกขายตอนเที่ยงครับ ตอนบ่ายก็มีคนรับเป็นเจ้าของมาแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องมือสองครับ ก็ติดตามเพจไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะลง โพสต์ในเพจ ให้ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ